สวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทดลองใช้แอป Inventor โดยเราได้ทดลอง Component ไป สอง ตัวแล้ว ก็คือ Label สำหรับแสดงข้อความ แล้วก็ Button หรือปุ่มนั่นเอง ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาใช้ Component ตัวอื่นๆ ก่อนอื่นเลยก็ให้นักเรียนเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา โดยจะต้องเป็น Google Chrome หรือ Firefox นะคะ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา เปิดแล้วก็ให้นักเรียนพิมพ์ ยู อาร์ แอล ชื่อเว็บอะไรจำได้ไหมคะ ชื่อเว็บก็คือ เอ ไอ ทู ดอท แอปอินเวนเตอร์ ดอท เอ็ม ไอ ที ดอท อี ดี ยู นะคะ เอ ไอ ทู ดอท แอปอินเวนเตอร์ ดอท เอ็ม ไอ ที ดอท อี ดี ยู พอพิมพ์เสร็จแล้วก็เช่นเคยนะคะ ให้เลือกบัญชีผู้ใช้งานว่าเราต้องการล็อกอินด้วยอีเมลไหนบัญชีไหน นักเรียนก็เลือกไป ตอนนี้เราก็จะมีโปรเจกต์อยู่หนึ่งอันแล้ว ก็คือการทดลองเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทดลอง Label แล้วก็ Button นะ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ control ตัวอื่นๆต่อนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ เป็นการทบทวนไปในตัวด้วยว่าโปรเจกต์มันสร้างยังไง ลืมไปหรือยัง อ่ะ มา คลิกที่เมนูโปรเจกต์นะคะ แล้วก็มาที่ My Project ที่หน้านี้จะแสดงว่าเรามีโปรเจกต์อะไรอยู่นะคะ กดคลิกที่ Start New Project แล้วเราก็ต้องทำไมเนี่ย ตั้งชื่อนะคะ ครูก็ตั้งชื่อไปว่า โปรเจกต์สอง ตอนนี้เราก็จะมีอยู่ สอง โปรเจกต์แล้วนะ มาที่หน้าโปรเจกต์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลอง Component ที่มีชื่อว่า TextBox นะคะ TextBox นักเรียนมองเห็นหรือยัง อยู่ด้านล่างๆหน่อย อยู่ในกลุ่มของ User Interface เนี่ยแหละ TextBox ตัวนี้นะคะ TextBox นะคะ มีหน้าที่สำหรับรับค่าจากผู้ใช้งาน เป็นกล่องเอาไว้ให้ผู้ใช้งานนั้นน่ะพิมพ์ค่าลงไปนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเอา TextBox มาแปะไว้บนจอนะคะ ที่ส่วนของ Component มันก็จะบอกว่าในสกรีนหนึ่งเรามี TextBox หนึ่ง ปรากฏอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู Property หรือคุณสมบัติของ TextBox หนึ่ง กัน อันแรกนะคะ background color background color ก็คือสีของพื้นหลัง enable ก็คือความสามารถในการทำงาน ถ้าเราเอาเครื่องหมายถูกออก text box นั้นก็ไม่สามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้นั่นเองนะคะ font bold ตัวหนา font italic ตัวเอียง font size font typeface height weight ค่าพื้นฐานของ component เหล่านี้นะคะ ก็จะมีการกำหนดคุณสมบัติในลักษณะเดียวกัน ครูก็ขอข้ามตรงนี้ไปเลยเนาะ มาดู property ที่ label แล้วก็ button ไม่มีกันบ้างนะคะ มาดูอันแรกเลยนะคะ hint h I N T hint เห็นไหมคะ hint นะคะก็คือคำแนะนำในการป้อนค่าลงไปใน text box นะคะ เราพิมพ์อะไรไว้มันก็จะปรากฏอยู่ใน text box เหมือนกับเป็น guideline ให้กับผู้ใช้งานสื่อความหมายว่า text box นี้ต้องการอะไร อันต่อไปนะคะ multi line ก็คือความสามารถในการป้อนได้หลายบรรทัด ถ้าเราติ๊กถูกไว้นะคะ text box ของเราก็จะมีขนาดสูงขึ้น สามารถที่จะกด enter เพื่อป้อนค่าได้หลายบรรทัดนั่นเอง อันต่อไปนะคะ numbers only number ก็คือตัวเลข only เท่านั้น ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกที่ numbers only นี้นะคะ ก็หมายความว่า text box ของเราเป็นไง สามารถพิมพ์ได้แค่ตัวเลขเท่านั้น หัวข้อต่อไป read only ถ้าเราติ๊กถูกก็แสดงว่า text box เราอ่านได้เท่านั้น ไม่สามารถที่จะพิมพ์ค่าลงไปได้นั่นเองนะคะ ส่วนหัวข้อ text ก็คือค่าที่ผู้ใช้พิมพ์ลงไป หรือถ้าเราต้องการพิมพ์อะไรลงไปใน text box เริ่มต้น เราก็สามารถพิมพ์ลงไปได้ที่ property หัวข้อ text ตรงนี้นะคะแต่ปกติแล้ว text box มีหน้าที่เอาไว้รับค่าจากผู้ใช้งาน เพราะฉะนั้นครูก็ลบข้อความใน text ออกเนาะ เพราะรอรับค่าจากผู้ใช้พิมพ์มานะคะ text alignment text color visible ค่าเหล่านี้เหมือนกันกับ label แล้วก็ button ผ่านไปนะ ตอนนี้ที่หน้าจอของเรามีแค่ text box อยู่อันเดียว การใช้งานมาถึงมีแต่ text box อาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ component ตัวอื่นๆร่วมด้วย อย่างแรกเลยก็คือ label นะคะ เอา label มาแปะไว้เลย เพื่อบ่งบอกหรือสื่อความหมายว่าเรากำลังจะทำอะไรนะคะ ให้การใช้งานนั้นชัดเจน ครูก็พิมพ์ไปที่หัวข้อ text นะคะว่ากรุณาใส่ชื่อ เป็นไง แสดงว่า TextBox ตัวนี้เอาไว้รอรับชื่อ นอกจากนั้นไม่พอนะคะ ที่ hint หรือคำแนะนำครูก็ยังพิมพ์ไว้ด้วยว่าชื่อสกุลนะคะ เอา button มาแปะอีกอันหนึ่งนะคะ ที่ button นี้ก็พิมพ์ข้อความลงไปให้กับปุ่ม ครูก็พิมพ์ไปว่าเป็นตกลง อ่ะ พิมพ์ไปเป็นปุ่มตกลงนะคะ แล้วก็เอา label มาแปะอีกหนึ่งตัวนะคะ เอา label มาแปะอีกหนึ่งตัว พิมพ์ข้อความเริ่มต้นให้กับ label ลงไปนะคะ ครูก็พิมพ์ไว้ว่ายินดีต้อนรับ ในหน้าจอนี้นะคะ เดี๋ยวในการทดลองเราก็จะพิมพ์ชื่อลงไปใน TextBox และเมื่อกดปุ่มตกลง ก็จะให้ label อันล่างสุดนะคะ หรือ label สอง แสดงข้อความว่าชื่อที่เราใส่เข้าไปนั้น ชื่อว่าอะไร ก็คือให้ label สอง แสดงค่าที่รับมาจาก TextBox หนึ่ง นั่นเอง มาเขียนโค้ดเลยนะคะ ก็คลิกที่บล็อกนะ คลิกที่บล็อกเพื่อที่จะลากบล็อกคำสั่งมาใส่ การทำงานเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะกด button หนึ่ง อ่า กดปุ่มก็คือ button หนึ่ง เมื่อกดปุ่ม when button หนึ่งคลิก ลากบล็อกมาใส่เลยค่ะ เมื่อ button หนึ่งคลิก ต้องการให้ทำอะไรนะ ต้องการให้ข้อความที่ label สอง ใช่ไหม อันล่างสุดนี้ label สอง แสดงคำว่าชื่อที่รับมาจาก TextBox หนึ่ง ให้ label สอง ให้ label สอง นะคะ อ่า set ข้อความของ label สอง label สอง dot text set label สอง dot text กำหนดค่าข้อความให้กับ label สอง เป็นคำว่าอะไร เอามาจาก เอามาจากไหน เอามาจาก TextBox หนึ่ง ข้อความของ TextBox หนึ่ง ก็คือ TextBox หนึ่ง dot ข้อความ dot text นะคะ เอามาจาก TextBox หนึ่ง dot text หลังจากที่เราลากบล็อกคำสั่งมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการทดลองแล้ว การทดลองต้องไปเปิดโปรแกรม เอ ไอ ทู Starter ก่อน จำได้ไหมคะ เปิดโปรแกรม เอ ไอ ทู Starter ก่อน แล้วจึงมาที่เมนู Connect แล้วก็คลิกเลือก Emulator นะคะ เปิดโปรแกรม เอ ไอ ทู Starter แล้วมาที่เมนู Connect เลือก Emulator นะคะ โปรแกรมก็กำลังทำการเตรียมโทรศัพท์จำลองไว้ให้เรานะ ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีในการเชื่อมต่อนะคะ รอสักครู่หนึ่งอัปเดตไหม ยังไม่อัปเดตนะ ก็กด not now นะคะ โปรแกรมก็จะแสดงหน้าจอจำลองมาให้เราดู นักเรียนเห็นใน text box ไหม ที่เป็นคำว่าชื่อสกุลที่อยู่ข้างในเนี่ย อันนี้แหละค่ะ คือคำแนะนำในการป้อนค่า ที่เราพิมพ์ไว้ที่ property หัวข้อ hint นะ hint ก็คือคำแนะนำของ text box นั้นนะคะะทดลองพิมพ์ชื่อลงไปนะคะ หลังจากที่เราพิมพ์ชื่อเข้าไปแล้วก็ต้องกดปุ่มตกลงด้วยนะคะ จึงจะมีการทำงานเกิดขึ้น Label สอง ก็จะแสดงแค่ชื่อเท่านั้น ข้อความยินดีต้อนรับยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วนะ ก็เพราะว่าคำสั่งเราเขียนไว้ว่าไง set label สอง text ให้เป็น TextBox หนึ่ง text มันก็เลยไปเท่ากันกับ TextBox หนึ่ง text ถ้าเราต้องการข้อความอื่นๆร่วมด้วยนะคะ นักเรียนก็ต้องลากกลุ่มคำสั่งเพิ่มเข้ามา เป็นกลุ่มคำสั่งในกลุ่ม text นะคะ ก็คือข้อความ ลาก join นะคะ join ลากบล็อกของ join มาใส่ join แปลว่าเชื่อมนะคะ ต้องการเชื่อมข้อความเข้าด้วยกัน อ่ะ ลากบล็อกข้อความว่างเปล่ามา ข้อความเราต้องการข้อความอะไรเชื่อมเข้าไป นักเรียนก็พิมพ์เข้าไปเลย อย่างเช่นคำว่ายินดีต้อนรับคำเดิมนะคะ และครูก็เว้นวรรคไว้ด้วย เพื่อที่จะให้เว้นระหว่างคำว่ายินดีต้อนรับกับชื่อใน text box นั่นเอง กดปุ่มตกลงได้เลยนะคะ เพราะการทำงานการจำลองเนี่ย มันจะทำแบบเรียลไทม์เลย เราแก้อะไรในแอป Inventor ปุ๊บ โทรศัพท์ที่เรากดจำลองมันก็จะปรับการทำงานทันทีนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งาน TextBox ง่ายๆ เดี๋ยวเรามาลองอีกสักหนึ่งตัวอย่างละกันนะคะ ให้นักเรียนสร้างโปรเจกต์ใหม่นะ สร้างโปรเจกต์ใหม่ ไปที่เมนูโปรเจกต์ กด Start New Project เลยก็ได้ ตั้งชื่อ ให้ตั้งว่า example หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ในตัวอย่างนี้เดี๋ยวครูจะทำเป็นโปรแกรมหาค่าความต้านทานนะคะ หาค่าความต้านทาน ความต้านทานหรือ R สูตรมันว่าไง R เท่ากับ E ส่วน I นะคะ ความต้านทานเท่ากับแรงดันส่วนกระแส เดี๋ยวเราจะทำโปรแกรมนี้กัน เอา label มาแปะนะคะ พิมพ์ text หรือพิมพ์ข้อความให้ label เป็นชื่อของโปรแกรม ครูก็พิมพ์ไปเลย โปรแกรมคำนวณหาค่าความต้านทาน ปรับสีปรับไซส์ตามใจชอบเลยต่อไปนะคะ ก็เอา label มาแปะอีก label นั้นนี้นะคะ ก็ให้พิมพ์ไปว่า แรงดันนะ เรากำลังจะหาค่าความต้านทาน ค่าที่เราต้องการใส่เข้าไปก็คือ แรงดันหรือ E นะคะ ครูก็พิมพ์ไปเลยว่า E โดยค่าที่ต้องการรับมีหน่วยเป็นโวลต์ แรงดันมีหน่วยเป็นโวลต์แล้วก็เอา text box มาใส่เพื่อรอรับค่าแรงดันนะคะ ในส่วนของ hint หรือคำแนะนำในการป้อนค่า ครูก็ใส่ไว้ด้วยว่าแรงดัน เอา label มาแปะอีกค่ะ รับค่า E แล้วต่อไปก็ต้องรับค่า I หรือกระแส กระแสมีหน่วยเป็นแอมป์ แล้วก็เอา TextBox มารอรับค่ากระแสนะคะ ในส่วนของ hint ก็ใส่คำแนะนำไว้ว่าให้ป้อนค่ากระแส เอาปุ่มมาแปะนะคะ เมื่อใส่ค่าเสร็จแล้วกดปุ่มค่อยคำนวณ แล้วก็เอา label มาแปะอีกอันนึง เอาไว้สำหรับแสดงผลว่ามันคำนวณได้เท่าไหร่นะคะ ทดลองดูนะคะ ครูยังไม่ได้ปิด Emulator มันก็ยังอยู่นะ เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนหน้าจอให้เราทันทีเลย เนี่ยไซส์ของครูใหญ่ไปครูก็ลดขนาด รอมัน refresh นิดนึง อ่ะ พอดีแล้ว ข้อความในเทคที่เห็นจางๆ แรงดันกับกระแสนั่นก็คือ hint นะคะในส่วนของบล็อกนะคะ เราก็จะใส่บล็อกคำสั่งเมื่อเกิดเหตุการณ์คลิกปุ่ม when button หนึ่งคลิก เมื่อคลิกปุ่มแล้วเราต้องการทำอะไร อ่ะ มาดูต่อนะ เมื่อคลิกปุ่มแล้วเราต้องการทำอะไร ต้องการคำนวณ เอาอะไรมาคำนวณกันบ้าง แล้วไปแสดงผลที่ไหน ไปแสดงผลที่ label สี่ ใช่ไหมคะ โดยเอา text box หนึ่ง กับ text box สอง มาคำนวณ สูตรของมันก็คือ R หรือความต้านทานเท่ากับ E ส่วน I ไปแสดงผลที่ label สี่ นะ เราก็จะ set label สี่ dot text ไปแสดงผลที่นี่นะ label สี่เอาค่าอะไรมาแสดง ค่าจากการคำนวณก็ไปที่กลุ่มของ math นะคะ สูตรคือ E ส่วน I การหาร นี่ลากบล็อกของการหารมาแปะไว้ก่อน เอาอะไรมาหารกัน เอา text box หนึ่ง ข้อความของ text box หนึ่ง ก็คือ text box หนึ่ง dot text หารกับ text box สอง อะไรของ text box สอง ข้อความก็คือ dot text เช่นกันนะคะ ทดลองดูผลการทำงานนะคำว่าแรงดันที่ปรากฏอยู่จางๆใน TextBox อันนั้นก็คือ property หัวข้อ hint มาทดลองใส่ค่าลงไปนะคะ ใส่ค่าเสร็จแล้ว ถ้าเกิดคีย์บอร์ดมันบังอยู่ที่หน้าจอให้นักเรียนกด อี เอส ซี นะคะ เพื่อปิดคีย์บอร์ดอันนั้น แล้วก็ต้องกดปุ่มคำนวณนะคะ โปรแกรมจึงจะแสดงผลการคำนวณมาให้ มันก็จะแสดงแค่คำตอบอย่างเดียว เพราะเราใส่ไว้แค่ TextBox หนึ่ง หาร TextBox สอง ถ้าเราต้องการเชื่อมข้อความเราก็ใช้บล็อกของ join เข้ามาเหมือนเดิมนะคะ การลากบล็อกนะคะ บล็อกไหนที่เราไม่ใช้แล้วนะ เราสามารถโยนทิ้งถังขยะได้นะ เห็นถังขยะด้านล่างไหม แต่อันนี้ไม่ได้ทิ้งนะคะ ยังใช้อยู่ เชื่อมข้อความเข้าด้วยกันนะ เชื่อมข้อความอย่างเช่นครูต้องการแสดงค่าความต้านทานเท่ากับเท่าไหร่นะ แล้วต้องการใส่หน่วยด้วย ค่าความต้านทานเท่ากับใส่หน่วยด้วย เราก็ต้องจอยเพิ่มให้นักเรียนกดตรงรูปเฟืองนะคะ แล้วก็ลากสตริงมาต่อ เห็นไหมคะ อยากจะได้กี่อันก็ลากมาต่อได้เลย มันก็จะจอยให้ตามนั้นเลย อันไหนไม่ต้องการนักเรียนก็ลากออกไปนะค่าความต้านทานเท่ากับการคำนวณ แล้วก็ตามด้วยหน่วย หน่วยเป็นโอห์ม ความต้านทานหน่วยเป็นโอห์มนะคะ มาลองดูผลการทำงานหลังจากที่เราเขียนบล็อกเรียบร้อยแล้ว อ่ะ กดปุ่มคำนวณ เห็นไหม ค่าความต้านทานเท่ากับ สองจุดห้า โอห์ม เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ TextBox การคำนวณครั้งนี้มันเป็นตัวเลขอย่างเดียว ถ้านักเรียนกลัวผู้ใช้งานใส่ตัวหนังสือลงไป นักเรียนก็ไปติ๊ก property หัวข้อ number only เพื่อให้เขาใส่เฉพาะตัวเลขก็ได้นะคะ ก่อนจะจบในเรื่องของ TextBox นะคะ ครูอยากจะแนะนำ component อีกตัวหนึ่งก็คือ password TextBox password TextBox นักเรียนลองลากมาใส่เลย password TextBox นะคะ ก็จะมีการทำงานแล้วก็มี property หรือคุณสมบัติเหมือนกันกับ TextBox เนี่ยแหละ แต่ว่า ข้อความหรือสิ่งที่เราพิมพ์ไปในหัวข้อ text นั้นจะปรากฏอยู่ในรูปของ password นะคะ ก็คือมีการบังข้อความเอาไว้ เอาไว้สำหรับใส่ password นั่นเองนะคะ การใช้งานก็จะเหมือนกันกับ TextBox นะ Component ที่ปรากฏอยู่ในจอของเรานะคะ อันไหนที่เราไม่ต้องการแล้ว เราก็สามารถที่จะลบมันทิ้งได้นะ วิธีการก็แค่คลิก Component ที่เราต้องการลบ แล้วก็กดปุ่ม Delete ที่อยู่ด้านล่าง มันก็จะขึ้นมาให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าลบไหมนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ชื่อของ Component ที่มันมาให้เราเนี่ย มันอาจจะเรียกยาก อย่างเช่น TextBox หนึ่ง หาร TextBox สอง เมื่อกี้ เราก็อาจจะตั้งชื่อให้มันสื่อความหมาย อย่างเช่น ครูเปลี่ยน TextBox หนึ่ง เป็น Text E Text E ก็แล้วกัน เอาไว้สำหรับรับค่าแรงดัน แล้วก็ TextBox สอง นะคะ ครูก็เปลี่ยนใหม่เป็น Text I เอาไว้รอรับค่า I หรือค่ากระแสนะคะ มาลองดูที่บล็อกนะคะ เห็นไหมคะ บล็อกมันก็จะเปลี่ยนชื่อของ Component ตัวนั้นให้เรา เราไม่ต้องมาแก้ไขบล็อกนะ ให้เรา rename ที่หน้าต่าง Designer ได้เลย บล็อกไหนที่เราอ้างอิงชื่อก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งาน TextBox การลบ การเปลี่ยนชื่อให้กับ Component วันนี้นะคะเราก็ได้ทดลองใช้ Component ที่ชื่อว่า TextBox กันไปแล้ว ตอนนี้เราใช้อะไรไปบ้างแล้ว Label เอาไว้แสดงข้อความ Button ปุ่มกด แล้วก็ TextBox เอาไว้รับค่า ยังมี Component อีกหลายตัวนะคะ มีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวในคลิปหน้ามาเจอกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ